เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2565 เทศบาลตำบลยะรัง ร่วมกับวัดสุขาวดี ได้จัดโครงการจัดงานวันขึ้นปีใหม่ ประจำปี พ.ศ. 2565 ขึ้น ณ วัดสุขาวดี ตำบลยะรัง อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามให้สืบทอดต่อไป 2. เพื่อเสริมสนับสนุนให้ประชาชนในเขตเทศบาลได้ร่วมกิจกรรมการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง 3. เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี มีการพบปะพูดคุยระหว่างข้าราชการและประชาชนในเขตเทศบาล 4. เพื่อสร้างความรัก ความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนเทศบาลตำบลยะรัง ในการจัดโครงการมีกำหนดการดังนี้ เวลา 6:30 น.ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พ่อค้า และประชาชนพร้อมกันณวัดสุขาวดี เวลา 6:50 น.เจ้าอาวาส พระสงฆ์จำนวน2รูป พร้อมที่บริเวณงาน เจ้าหน้าที่ถวายเครื่องดื่มแด่พระสงฆ์ เวลา 7:09 น.นายอำเภอยะรัง ประธานในพิธีมาถึงบริเวณงาน พร้อมนำข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พ่อค้าและประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่
วันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ต่อมา พิธีกรเชิญประธานในพิธีและผู้เข้าร่วมโครงการเข้าในศาลาหอฉัน
สุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ประธานจุดเทียนธูปเพื่อบูชาพระรัตนตรัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย
พิธีกรอาราธนาศีล
ให้รุ่งเรืองใน
พระสงฆ์ให้ศีล
วันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปี
ประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติถวายปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์
ใหม่
ประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาให้พร
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันป
เวีลา 7:49 น.
ใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัส
หัวหน้าฝ่ายบริหารการศึกษา สังกัดกองการศึกษา
ดี
เทศบาลตำบลยะรัง
ตลอดปี จง
กล่าวรายงานโครงการจัดงานวันขึ้นปีใหม่
มี ใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปี
นายอำเภอยะรัง
ใหม่
ประธานในพิธีกล่าวอวยพรปีใหม่และพบปะประชาชน
สวัสดีวัน
นายอำเภอยะรัง ประธานในพิธีนำข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พ่อค้าและประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่
ชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี
เวลา 8:39 น.เสร็จพิธี
ใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ